สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนี่คือประเพณีใส่บาตรของบ้านโยมนะคะ หลวงตากำลังเดินมานะคะหลวงตาท่านก็ชรามากแล้วนะคะ ต้องมีคนพยุงด้วยนะคะ ทุกท่าน นี่คือ
ตาไหลครับผม เจ็บตา
อ่า ทำยูทูบมา นี่คือ สวัสดีค่ะ เราก็ห่วงไม่เป็นนะคะญาติเราเองนะคะเนี่ย
แดดส่งเนาะมันจะถ่ายดีแบบ
พี่ชาย
ปู่เรา
พี่ชายพี่ชาย
ถ่ายยังไงวะ
พี่ชายเรานะคะ
ปูปู
พี่ชายค่ะ พี่ชายเราแล้วนะคะนี่นะคะ อดีตก็คือปู่เรานะคะนี่ท่านนะ นี่นะคะ หลวงตาท่านกำลังมานะคะ เราก็ถืออันนี้ด้วยเนาะ
ถ่ายรูปวะเนาะกำลังกินหายนี่แนะ
นี่นะคะ ทุกท่าน
โอ้แดดมันบ่งาม
หลวงตาท่านก็ชราภาพแล้วนะคะ ก็ต้องมีคนพยุงหน่อยนะ เราก็แสบตานะคะ มีดวงตะวันมาด้วยนะ มีแดดนะคะ แดดแรงมากเลยนะ เราจะให้ดู
จุดเทียนก่อน
นี่น้องชายเรานะคะ นี่น้องชายเรานะ
ตาใส่
นี่นะ พี่ๆน้องๆของเราพี่สาวเรานะคะ
นั่นนี่แน่
ทุกท่านนะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อบด้วยเด้อนะคะ นี่ก็คือเอ่อ ตระกูลเรา พี่ลูกน้องเรานะ เนี่ยสุดหล่อนะหลานชายเรานะคะ ทุกท่านเด้อ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกท่านนะ
นี่งามก็ไปอืมมันแต่เท่านี้
สาธุสาธุนะคะ ทุกท่าน สาธุสาธุค่ะ สาธุนะคะ
ถ่ายหัวมันก็
นี่ นี่คือ นี่คือตาของเรานะคะ นี่คือคุณตาของเรานะ อืมนะคุณตาสุดหล่อนะคะ สาธุสาธุนะคะ ทุกท่าน สาธุสาธุนะคะ ทุกท่านสาธุเด้อนะคะ สาธุนะคะ
อุ้งจะพาโงยแล้วทางก็ลมเด้เนาะ
หลวงตาท่านมาแล้วนะคะ ทุกท่าน
ทางก็ลมแล้วสองกระป๋องมัน สองกระป๋องแม่
เราคงจะถ่ายคลิปที่เราใส่บาตรไม่ได้นะคะ
โรงงานมาเอง
ทุกท่าน
เบียร์ก็ได้
สาธุสาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุเด้อ
มันต้องแบบเออมันต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมันถึงจะแบบ
สาธุค่ะนะคะ สาธุนะคะ ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อบด้วยเด้อนะคะ สาธุสาธุค่ะ